สวัสดีครับพี่ตู้เวสป้ารัชดาครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk นะฮะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะฮะวันนี้นะฮะก็จะมีโปรโมชั่นเยอะทางร้านเนี่ยได้ทำการเปิดร้านต้อนรับลูกค้าซึ่งงานวันนี้นะฮะเราก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองรถในงานแล้วก็จะมีของแต่งพิเศษที่ลูกค้าจองรถวันนี้แลกซื้อของแต่งได้ในราคา 9 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีน้ำลำไยมีคอนเสิร์ตอันนี้ก็เป็นบรรดารถบางส่วนใครหารุ่นไหนสีไหนอยู่เรามีครบทุกรุ่นทุกสีและมีรถให้ลองขับทุกรุ่นด้วยไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เครื่อง125เครื่อง150แม้กระทั่งเครื่อง300เดี๋ยวเราพาไปชมในงานกันดีกว่านะครับเชิญด้านนี้เลยครับ เวิร์กช็อปวันนี้ก็จะเป็นการต่อโลโก้เวสป้าเหมือนจะง่ายนะแต่บอกเลยว่าไม่ง่ายแต่ละคันที่มาต่อนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า3ชั่วโมงสักหลายคือการที่เรานำเวสป้าตัวนี้มาให้ลูกค้าต่อเพราะว่าก่อนหน้าจะทำกิจกรรมเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าอันไหนที่มันยากสุดยิ่งยากเท่าไหร่ลูกค้าจะยิ่งอยู่กับเรานานเท่านั้นก่อนหน้านี้เคยทำแบบให้มันต่อง่ายๆลูกค้าต่อเสร็จกลับเลยอยู่กับเราแค่10นาที15นาทีตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงฮะแต่ละท่านนี่อย่างน้อยๆต้องมี 2-3 ชั่วโมงเป็นต้นไปแต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะไม่มีเหงาเรามีดนตรีมีน้ำลำไยมีซาลาเปามีอาหารเครื่องดื่มเยอะแยะไปหมดสำหรับเครื่องดื่มในงานของงานกิจกรรมวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำลำไยสดเจ้าดังนะครับ J&G นี่ดูเนื้อเยอะกว่าน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าที่มาร่วมงานเดี๋ยวพี่ตุ๊กเสิร์ฟเองเลย เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยนิดนึง ขอบคุณครับ ขอนั่งด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาคุยกับทางลูกค้าของเราอีกท่านหนึ่งทราบข่าวกิจกรรมของเราจากสื่อโซเชียลด้านไหนเนี่ย
Line Official
LINE Official ของทางร้าน
ของทางร้านเลย
แล้วก็ใช้รถรุ่นไหนอยู่ครับ
ใช้ LX 125
LX 125 แอบดูลูกค้าท่านนี้อยู่เพิ่งมาได้ชั่วโมงกว่าๆต่อเสร็จเป็นคนแรกๆถือว่าตอนนี้เป็นสถิติที่ดีที่สุดเท่าที่ร้านเคยทำมาเลยอันนี้ที่คุณ
ดุกครับ
ดุกนะฮะคุณดุกต่อรถรุ่นไหนนี่
S ครับสีส้มต่อเป็นครั้งแรกเห็นว่าเป็น limited
ใช่เพราะว่าไม่มีขายและมันเป็นของแท้ด้วยฮะจะมีโลโก้เวสป้าอยู่เพราะพวกนี้จะไม่มีจำหน่ายทั่วไปนะคุณจะต้องซื้อรถเวสป้าหรือไม่คุณก็ต้องไปร่วมกิจกรรมงานใหญ่ๆเท่านั้นนะคุณถึงจะได้เวสป้าตัวนี้มาแล้วพอต่อเสร็จเนี่ยเราสามารถเก็บเข้ากล่องเราทำเป็นคอลเลกชันวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมกิจกรรมของทางร้านเวสป้ารัชดาเนี่ยครับ
รู้สึกสนุกสนานมากแบบว่าผ่อนคลายมีดนตรีสดให้ฟังมีน้ำลำไย
เนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางร้านได้จัดทำขึ้นมานะเพื่อที่จะลองดู feedback ซึ่งก็ผลตอบรับนี่ถือว่าดีมากเพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าเราจะจัดงานดีๆแบบนี้เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เรื่อยมากนะ <laughs> ยังไงฝากติดตามด้วยฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เราจัดงานเนี่ยเราไม่ได้แค่ทำกิจกรรมทำเวิร์กช็อปเล่นๆนะแต่เราจะมีส่วนลดของแถมเยอะแยะไปหมดสำหรับลูกค้าที่จองรถในระหว่างวันงานด้วยนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราจะพามา
ครับ
คุยกับลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่ดำนะฮะ
ครับผม
ทราบงานของทางร้านเราเนี่ยจากช่องทางไหนครับพี่
จากไลน์ครับไลน์เวสป้ารัชดา
จากไลน์ของทางร้านนะครับวันนี้พี่ขับรถอะไรมากันเนี่ย
ใช่ ใช่ GTS 150 ตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่นะฮะ GTS 150 เป็นรุ่นใหญ่เลยเป็นไงบ้างครับเลโก้ต่อยากไหมฮะเห็นต่อทั้งวันเลยวันนี้
ตัวใหญ่ 3 ชั่วโมงแต่ก็สนุกดีอะครับ
3 ชั่วโมงผลงานมีไหมขอชมหน่อยผลงานชิ้นโบแดงอันนี้เป็นรถรุ่นไหนครับพี่
<laughs> อยู่ตรงโน้น เนี่ยครับ
Vespa S นะฮะ
เวสป้าเอสครับ
นี่ต่อตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ก่อนเที่ยงอ่ะ3 ชั่วโมง
สาม <laughs> ต่อผิดต่อถูกอะไรพวกนี้ไม่ได้ต่อกันง่ายนะตอนแรกนึกว่าจะง่าย
มีต่อผิด แต่สนุกครับ จริงอะชอบสีมัน
เพราะรถเราใช้สีนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า
ผมมาใช้สีเหลืองแต่แรกก็ผมเลือกสีเหลืองแล้ว
ใช้สีเหลือง นะฮะ
แต่คราวนี้สีเหลืองมันไม่สดผมก็เลยเอาส้มดีกว่าน่าจะเด่นเพลินดีครับสนุกดีครับก็มาร่วมกิจกรรม
เอาส้มดีกว่า สดๆหา
ครั้งที่แล้วก็ว่าจะไปร่วมที่คลองเจ็ดแต่มันไกลไงแต่ถ้าจัดที่เนี่ยผมจะมาวังหินเนี่ยครับใกล้
มาได้เนาะ
ขี่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไหมคะ
ๆใช้อยู่ในหมู่บ้านนะครับจะไม่ใช่
ใช้เกือบทุกวันแหละแต่ไม่ได้เอาไปวิ่งไกลๆยังไงก็ฝากหน่อยเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมแบบนี้ตลอดเลยแต่รับรองว่าจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนแน่นอนครับ
ครับ
ประทับใจครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะต่อง่าย แต่ว่าสุดท้ายก็ใช้เวลาพอสมควรก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงนะทำผิดทำถูก ต้องขอบคุณเวสป้ารัชดาฮะที่ทำกิจกรรมดีๆ นี้ทำให้ผมกับแฟนได้มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันในวันหยุด แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไป
อ่า
ซึ่งปกติก็ใช้อยู่แล้วครับขับเวสป้าพิมาเวล่าครับ 150 ก็ได้มีโอกาสขับไปทริปกับเวสป้ารัชดาด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่มีโอกาสได้มาเนี่ยผมอยากแนะนำนะมาร่วมกิจกรรมกับเวสป้ารัชดาได้ครับ
สนุกดีค่ะ ก็เห็นกิจกรรมจาก Facebook Page ของทางร้านนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายก็เลยขอเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ
วันนี้ก็มาต่อเลโก้เนี่ยค่ะเลโก้เวป้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ายากไหมคะ
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
โอเค
<laughs> แต่ก็ใช้เวลานานนิดนึง
ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
คนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะฮะกิจกรรมของเราอาจจะหมดไปแล้วนะฮะเพราะกิจกรรมของเรานะฮะวันที่9เดือน9เนี่ยจะจัดเพียงแค่15วันเท่านั้นจะเริ่มวันนี้วันที่9เดือน9ไปจนถึงวันที่23แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราจะมีการกิจกรรมแบบนี้ตลอดเวลาเดี๋ยวจะพามาดูฮะว่าวันที่9เดือน9นี้มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะฮะรถเวสป้าทุกรุ่นมีส่วนลดอย่างน้อย 4,000 บาทเกิดเป็นรุ่นใหญ่ก็จะลด 5,000 ลด 10,000 บาทแต่ขั้นต่ำจะลด 4,000 บาทแล้วก็จะมีแถมฟรีพรบฟรีค่าจดทะเบียนแล้วก็ของแต่งจาก 3,000 4,000 1,900 1,800 เนี่ยสามารถแลกซื้อในราคาเพียง 9 บาทเท่านั้นเองส่วนท่านใดที่มาซื้อไม่ทันหรือว่ามาร่วมกิจกรรมภายในช่วงนี้ไม่ทันไม่ต้องเสียใจฝากติดตามเวสป้ารัชดาเพราะเราจะมีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆพร้อมเมื่อไหร่ติดต่อเข้ามาทางเราจัดให้ครับ